สวัสดีพ่อแม่พี่น้องอยู่ วันนี้เรามาอยู่กับไต้หวันงวดวันที่ห้าเดือนแปดหกสิบห้าเด้อ วันที่ห้าสิงหาคมพศหกสิบห้าเด้อ ไต้หวันเราจะรูดสี่รูดสี่เน้นรูดสี่เด้อวิ่งสี่ สี่สามสี่เจ็ด สามเจ็ดเด้อ วันไต้หวันเราบ่มีตัวกันเด้อ ตัวฟันแข็ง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 ตัวฟัน ฟันขาดเลขเดียว ฟันขาดเลขเดียวสี่เจ็ด สี่เจ็ด เอ่อสามตัวสามตัวของเฮาสามตัวของเฮาจะเป็น สามสี่เจ็ด โอเคบ่ทุกคนสามสามตัวเด้อแนวทางไต้หวัน สามสี่เจ็ด ทวนเด้อเฮียปังนำโชคทวน รูดสี่วิ่งสี่สี่สามสี่เจ็ดสามเจ็ดฟันขาดขาดแขนแขนตัวเดียวสี่สิบเจ็ดเด้อ สามตัวเป็นสามสี่เจ็ดสนับสนุนค่ากาแฟให้เฮียปังเด้อตรงข้างล่างเลย ธนาคารกรุงเทพ ขอบคุณหลายๆเด้อที่ติดตามรับชมรับฟัง อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้นำ บ่พลาดการติดตาม ขอบคุณหลายๆแล้วเจอกันใหม่เด้อคลิปหน้า